มาเด้อค่ะ ตำซั่วอั่นตำซั่วขนมจีน กุ้งสดหน่อไม้ค่ะ มากินแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ ขนมจีนรสเองเด้อพี่น้อง สนใจสั่งซื้อทักแชทเลยนะคะ หน่อไม้สด อืม ใส่สะตอนำเด้อค่ะ อืม ใบบักกูด อืม แซ่บ ใบกะเพรา <laughs> อืมแนวมันเข้ากัน ตำมัน ส้มตำกับอันหอม ต้นหอมเนี่ยเอ้ยเลิศคัก อืม กุ้งตัวนี้เนี่ย